สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องค่ะพี่ มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกจ้ะพี่จ๋าองค์แรกจะประเดิมด้วยเป็นมีดหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ เป็นมีดหลวงพ่อกลวยสภาพอย่างนี้เลยนะคะ พี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยจ้ะเป็นของหลวงพ่อกลวยนะคะ คุณลูกค้าเป็นของหลวงพ่อกลวยจากคุณลูกค้าขาจะมีงออย่างนี้นะคะ พี่ได้มาแบบนี้นะคะ ได้มาแบบนี้ด้ามจะงออย่างนี้จ้ะพี่ตรงปลายด้ามจะงออย่างนี้ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่เป็นมีดหลวงพ่อกลวยจ้ะนะคะด้ามจะงออย่างนี้นะคะ พี่จับก็จับแบบนี้จ้ะ อันนี้ได้มาสภาพนี้ค่ะ คุณลูกค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทภาพไม่ชัด add ไลน์ขอเบอร์ได้หรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมีดหลวงพ่อกลวยนี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพร้อมโอนแปดร้อยบาทถ้วนจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นประหลัดขิก ไม่แน่ใจว่าของหลวงพ่ออะไรค่ะพี่นะคะ ตามภาพค่ะพี่ประหลัดขิกนี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะประหลัดขิกอันใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาตามภาพค่ะมีรอยจานจ้ะพี่มีรอยจานนะคะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะตามภาพนะคะคุณลูกค้านะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นประหลัดขิกจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นสร้อยข้อมืออ่าปิดตาหลวงปู่เอี่ยมจ้ะ นะคะพี่เป็นสร้อยประคำเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่เส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะเป็นสร้อยประคำปิดตาเก่าๆนะคะ พี่ขาอันนี้ไม่ใช่สร้อยคอนะคะ พี่ขานั่นน่าจะเป็นข้อมือนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ คุณลูกค้าขานะคะเส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่จ๋านะคะตามภาพนะคะตามภาพเลยค่ะคุณลูกค้าขาขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสร้อยประคำเก่าๆจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นราหูอมจันทร์ของหลวงพ่อเดิมจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่ เป็นราหูอมจันทร์นะคะ พี่ราหูอมจันทร์หลวงพ่อเดิมด้านหลังจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในด้วยค่ะ เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่มีรอยจานค่ะ พี่เหมือนมีอะไรกิ้งอยู่ด้านในนะคะ พี่ เนี่ย สัมผัสได้ว่ากิ้งอยู่ ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะถักอย่างนี้เลยค่ะ พี่มาเป็นถักอย่างนี้เลยนะคะ พี่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรจะห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ เป็นตะกรุดหนังจ้ะพี่เป็นตะกรุดหนังเลื่อมพลาสติกอย่างนี้นะคะเป็นตะกรุดหนังเลื่อมพลาสติกอย่างนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นตะกรุดหนังแบบนี้เลยนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะอ่าส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเขาบอกว่าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะคุณลูกค้าขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนี่นะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อน่าจะเป็นเนื้อว่านหรือเปล่าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเบามากจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่เพิ่งได้มาใหม่นะคะพี่เป็นพระบูชาค่ะพี่นะคะไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากแปดร้อยบาทจ้ะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาวัดบางคลานจ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ตามภาพจ้ะพศสองสี่ห้าสองหรือเปล่านะคะเนี่ย สวยงามมากจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ขนาดตั้งโต๊ะบูชาขนาดเล็กจ้ะขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาสามเกลอจ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะนะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ เป็นปิดตาสามเกลอจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นลิงจับหลักจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ ลิงลิงมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ สังเกตดูดีๆนะคะพี่ใต้ฐานจะมีรอยจานจ้ะ ลิงจับหลักจ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นลิงจับหลักจ้ะอันนี้เขาบอกว่าเป็นสมเด็จม้วนนะคะพี่คุณลุงบอกว่าเป็นสมเด็จม้วนนะคะเนี่ยค่ะพี่ตรงกลางจะมีรูอย่างนี้นะคะพี่อันนี้หนูได้มาอย่างนี้เลยนะคะพี่สมเด็จม้วนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะสมเด็จม้วนนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะคุณลุงเจ้าของบอกว่าเป็นสมเด็จม้วนค่ะเขาบอกว่าให้เรียกว่าสมเด็จม้วนแต่หนูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกว่าอะไรจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับสมเด็จม้วนจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดเก่าๆจ้ะ เป็นตะกรุดเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบค่ะพี่ว่าของที่ไหนค่ะพี่นะคะ ตะกรุดดอกเล็กมีห่วงให้อย่างนี้นะคะพี่มีห่วงให้อย่างนี้เลยค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรค่ะพี่มีห่วงอย่างนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นควายธนูจ้ะพี่หนูก็หนูขอเรียกว่าควายธนูนะคะพี่นะคะด้านล่างเหมือนมีตะกรุดอย่างนี้นะคะพี่อันนี้หนูได้มาอย่างนี้นะคะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปห้าร้อยบาทจ้ะตัวสีแดงห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนตัวสีดำก็ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่พี่จะนิมนต์คู่ก็ได้นะคะพี่ขาน่าจะได้อยู่คู่กันจ้ะพี่สองตัว หนึ่งพัน บาทค่ะปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนอ่าพร้อมโอน หนึ่งพัน บาทถ้วนจ้ะหนูขอตัวละห้าร้อยบาทจ้ะพี่ อ่าส่วนอันนี้จ้ะพี่เขาบอกว่าเป็นกุมารหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ กุมารหลวงพ่อกลวยตัวนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับกุมารหลวงพ่อกลวยจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อป่านขี่ปลาจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะเป็นหลวงพ่อป่านขี่ปลาอย่างนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพระเปิมหรือเปล่าหรือว่าอะไรคะพี่ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะจะมีรอยลงรักด้วยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นพระกุวัดปั๊บวัดอะไรนะวัดพับวัดปั๊บอะไรทุกอย่างอะพี่นะคะถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพร้อมโอนห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นพระไม่ทราบที่จ้ะพี่มาในกรอบพลาสติกจ้ะด้านหลังจะมีรอยจานอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่หนูได้มาอย่างนี้นะคะพี่ตามสภาพนะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าตามภาพเลยค่ะ เนี่ยค่ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นท้าวเวสจ้ะพี่จ๋าท้าวเวสนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่องค์ก็ขนาดนิ้วก้อยนะคะพี่ถ้าเปรียบก็ประมาณนิ้วก้อยได้ค่ะพี่นะคะหนูวัดตรงนิ้วก้อยให้ดูนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ท้าวเวสนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญนายหลวงจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญนายหลวงนี้ค่ะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่จ๋ากิ่งหลวงปู่หมุนจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนนะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะพี่ตามภาพค่ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่บางคนใช่ชูชกหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่มีรอยจาน หกร้อยบาทจ้ะ เนื้อ เบามากค่ะพี่เบามากหนูไม่แน่ใจว่าเขาทำมาจากอะไรค่ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาททรงเหมือนเป็นฤาษีนะคะพี่แล้วก็มีรอยจานนะคะพี่แล้วก็มีรอยจานนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟพิมพ์อุ้มบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟนะคะเป็นพิมพ์อุ้มบาทค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นอ่าไอ้ไข่วัดเจดีย์จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่หนูได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่นิมนต์ได้นะคะพี่นะคะ รวยแสนล้านจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าเป็นกลมๆอย่างนี้ ด้านหลังเขียนว่าอะไรหลวงปู่โต๊ะไหมคะพี่ อ่าหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นงบน้ำอ้อยจ้ะ งบน้ำอ้อยนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่งบน้ำอ้อยขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขจ้ะพี่ไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะคะพี่ได้มาแบบนี้มีรอยจานด้วย ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เป็นหลวงปู่สุขด้านหลังมีรอยจานจ้ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะพี่ไม่ทราบที่ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นรูปหล่อพระพุทธนะคะพี่ขอพูดว่ารูปหล่อพระพุทธดีกว่าจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะหุ้มแบบนี้จับขอบมาอย่างนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับหลวงพ่อเงินองค์นี้จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นกิ่งจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะกิ่งเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ตามภาพนะคะด้านหลังจะมีปกอย่างนี้นะจ๊ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายนะคะพี่นะคะมีรอยจานค่ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะมีรอยลงทองนะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่รูปหล่อสังกระจายจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้จ้ะพี่จ๋ามีรอยจานด้วยนะคะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นสมเด็จองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่วันนี้ได้มาเพิ่มอีกสามองค์นะคะพี่ขอไว้องค์ละห้าร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้องค์ละห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าอันนี้คือองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสวยงามจริงๆจ้ะพี่สำหรับสมเด็จองค์ที่หนึ่งจ้ะส่วนอันนี้คือองค์ที่สองค่ะพี่ขาก็ราคาเท่ากันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะจะปิดองค์ไหนก็บอกได้นะคะพี่องค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามหรือจะเอาทั้งสามองค์ก็ได้ค่ะแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะองค์ที่สองจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะองค์ที่สองขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์ที่สามก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสมเด็จสามองค์นี้ถ้าได้ถ้าใครเป็นเจ้าของนะคะ พี่อือหือ สวยจริงๆจ้ะพี่ อันนี้แม่ค้าไม่ได้พูดอวยนะคะพี่ <laughs> สวยจริงจ้ะจากใจแม่ค้าเลยค่ะ พี่ขอไว้ที่องค์ละห้าร้อยบาทจ้ะพี่สำหรับองค์ที่สามจ้าโอเคนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนนะคะ พี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่จ๋ารบกวนพี่ๆ add ไลน์มาหาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาสวัสดีค่ะ